ด่วนที่สุด วันนี้วันที่ เจ็ด กันยายน พอศอ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่หน้าประวัติศาสตร์การเมืองอีกครั้ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการ หลังจากการลงมติในรัฐสภาที่ผ่านมา ซึ่งเป็นกระบวนการทางการเมืองที่จับตามองจากทั้งประชาชนไทยและสื่อต่างประเทศเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีความไม่แน่นอนสูง ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในครั้งนี้ถือเป็นการสิ้นสุดการรอคอยและความกังวลใจของหลายฝ่าย ที่ต้องการให้ประเทศไทยมีผู้นำคนใหม่มาบริหารจัดการปัญหาสำคัญเร่งด่วน โดยเฉพาะในมิติทางเศรษฐกิจที่กำลังเผชิญความท้าทายอย่างรุนแรงทั้งภาวะเงินเฟ้อราคาพลังงานสูงหนี้ครัวเรือนที่พุ่งทะลุระดับสถิติ และการชะลอตัวขององค์การลงทุนจากต่างประเทศ นายอนุทินในฐานะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ได้ประกาศเจตนารมณ์ชัดเจนว่าจะเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้เห็นผลเป็นรูปธรรมภายใน หก เดือนข้างหน้า โดยมาตรการเบื้องต้นที่ถูกกล่าวถึงคือ การอัดฉีดงบประมาณเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากสนับสนุน เอส เอ็ม อี และภาคเกษตรลดภาระค่าครองชีพและเจรจาหาทางออกเรื่องพลังงานราคาสูง ขณะเดียวกันก็เตรียมเดินหน้าโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่เพื่อสร้างงานและฟื้นฟูความเชื่อมั่นนักลงทุนต่างชาติ อีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่ถูกหยิบยกขึ้นมาทันทีคือ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่มีความตึงเครียดมาตลอดช่วงที่ผ่านมาทั้งในประเด็นพื้นที่พิพาทการลักลอบเข้าเมืองและปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะหลังเกิดเหตุการณ์ปะทะย่อยหลายครั้ง ทำให้ประชาชนในพื้นที่ชายแดนทั้งสองฝั่งเกิดความกังวลและหวาดระแวง นายกรัฐมนตรีอนุทินได้แสดงท่าทีชัดเจนว่าจะใช้ทั้งการเจรจาทางการทูตและการประสานงานด้านความมั่นคงเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ลุกลามพร้อมยืนยันว่าไทยจะยึดหลักการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและให้ความสำคัญต่อผลประโยชน์ของประชาชนเป็นอันดับแรก โดยได้มอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศและฝ่ายความมั่นคงเร่งดำเนินการประชุมร่วมกับฝ่ายกัมพูชาเพื่อหาทางออกโดยเร็วที่สุด บรรยากาศในแวดวงการเมืองหลังการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายอนุทินเต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในแง่บวกและลบฝ่ายสนับสนุนมองว่านายอนุทินมีประสบการณ์การเมืองยาวนาน มีความสามารถในการเจรจาต่อรองและมีฐานการเมืองกว้างขวางจากการร่วมรัฐบาลหลายสมัย ซึ่งอาจเป็นจุดแข็งในการสร้างเสถียรภาพทางการเมือง ขณะที่ฝ่ายวิจารณ์ตั้งคำถามถึงความท้าทายในการจัดการปัญหาที่ซับซ้อนและเร่งด่วน โดยเฉพาะเศรษฐกิจที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนอย่างหนัก สื่อมวลชนต่างประเทศให้ความสนใจไม่น้อยต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ โดยรายงานไปในทิศทางเดียวกันว่า การที่ไทยมีนายกรัฐมนตรีใหม่อาจช่วยลดความไม่แน่นอนทางการเมือง แต่สิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดที่แท้จริงคือความสามารถในการจัดการปัญหาเศรษฐกิจที่ยืดเยื้อมายาวนาน รวมทั้งการดูแลความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นประเด็นละเอียดอ่อน ประชาชนหลายกลุ่มแสดงความคาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะนำมาซึ่งความหวังใหม่ โดยเฉพาะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากราคาพืชผลตกต่ำ คนทำงานที่กำลังเผชิญค่าครองชีพสูง และเยาวชนที่กำลังมองหาความมั่นคงด้านการศึกษาและการจ้างงาน ขณะเดียวกันก็ยังมีเสียงระแวงว่า หากรัฐบาลใหม่ไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง อาจทำให้ความไม่พอใจในสังคมขยายตัวมากขึ้น สำหรับท่าทีของกองทัพและหน่วยงานด้านความมั่นคง เบื้องต้นมีรายงานว่าได้ให้การสนับสนุนรัฐบาลใหม่ และพร้อมดำเนินการตามนโยบายด้านความมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องชายแดนอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันเหตุไม่สงบและรักษาผลประโยชน์ของชาติ ในขณะที่ตลาดการเงินและการลงทุน มีปฏิกิริยาตอบรับเชิงบวกหลังการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ดัชนีตลาดหุ้นไทยดีดตัวขึ้นทันที นักลงทุนต่างประเทศเริ่มกลับมาให้ความสนใจมากขึ้น แม้ยังคงรอดูมาตรการทางเศรษฐกิจที่จะประกาศใช้อย่างเป็นรูปธรรมในเร็ววันนี้ ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงเชิงการเมืองเท่านั้น แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของบททดสอบครั้งสำคัญ ว่านายกรัฐมนตรีคนใหม่จะสามารถนำพาประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตทั้งเศรษฐกิจ การเมืองและความมั่นคงชายแดนได้หรือไม่ ประชาชนไทยและสังคมโลกกำลังจับตาทุกย่างก้าวของรัฐบาลใหม่ที่จะเริ่มเดินเครื่องเต็มสูบในช่วงเวลานับจากนี้ และสิ่งที่ทุกฝ่ายคาดหวังคือความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนของประเทศไทยในอนาคตอันใกล้